สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนมาซักผ้า ซักผ้านำกันมามามาอัน ซักผ้า ให้แฟนคลับเบิ่งซื่อดอกบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มาซักผ้านำกันมาซักผ้าซอยข่อย ซักอันเสื้อผ้าอีหล่าของพ่อของข่อย อัน นี่ล่ะซักเสื้อผ้าเจ้าของเลยพี่น้องซักมือเอา แล้วอ่างซักผ้าข่อย อ่างใหญ่บ่เป็นกะละมังใหญ่บ่ลงนั่งกะละมังซักเลยพี่น้องสบาย สบายขนาดเลยอัน ข่อยซักข้างล่างเพราะเป็นหยังรู้บ่เพราะว่าอัน อ่างข้างเทิงข่อยบ่ทันได้แล้วข่อยก็เลยซักข้างล่างเอา แต่อ่างข้างเทิงข่อยบ่ได้นั่งสิข่อยนั่งหม้องขอบอ่างไงอ่างข้างเทิงข่อยนั่งขอบอ่างอันนี้วันนี้มันนั่งขอบอ่างบ่ได้มันสูงพี่น้อง ก็เลยซักว่าจังสินั่งจังไดมันจังสิถนัด บ่ข่อยนั่งบ่เรียบร้อยก็อย่าว่าข่อยเด้อพี่น้อง นั่งซักผ้าคือบ้านนอกเฮาล่ะผู้เฒ่าบ้านนอกเฮา สบายดีป่ะจ้าสบายดีกันสุขุสุคนเนาะจ้าเนาะ ก็สิคิดฮอดข่อยอยู่ตัว ข่อยก็ยังคิดฮอดพวกเจ้ามีหยังข่อยก็นำมาเสนอจอกจอกแจ๊กแจ๊ก อันว่าไว้จะโดนแล้วล่ะว่าสิซักผ้าให้เบิ่งลืมพี่น้องมันยุ่งก็เลยลืมบัดนี้ ลืม ไม่ว่าข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยก็จังซี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านๆอยู่บ้านๆตามประสา พ่อใหญ่ก็เฮ็ดความสะอาดอยู่ข้างนอกพุ่นอัน เอิ้นอิหยังก็ล่ะอันที่ว่าที่แนวฉีดอันฉีดพื้นแหมเฮ็ด ฉีดพื้นให้มันสะอาดแหมจ้ะฉีดพื้นฉีดอันกระจกฉีดหลังคาอิหยังเพิ่นน่ะก็เฮ็ดของเพิ่นไป ข่อยก็ซักผ้า ถูบ้านกันแล้วพี่น้องถูบ้านแล้ว ถูบ้านแล้วก็อันกินข้าวอาบน้ำ แต่งตัวงามๆมาซักผ้าพวกเจ้าเบิ่ง ตอนนั้นตัวพี่น้องชีวิตเนาะบ่พี่น้องว่า แล้วบ่ยากพี่น้องซักผ้าเจ้าของ บ่ยากซัก อิหยังก็เฮ็ดไปงองๆแงกๆคือว่าล่ะ บ่ยากสิผ้ามันบ่สกปรกมันบ่ต้องไปซักบ่ต้องไปซักแปรงแหมพี่น้องมันบ่ได้เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือตะกี้เนาะ กะสาภาษาใส่ตั้งแต่อยู่บ้านจังซี่แหมจ้าใส่อยู่บ้าน นั่งเล่นนอนเล่นอยู่บ้านไปนั่นไปนี่ซื่อมันบ่สกปรกแหมจ้ามันก็พอยองยองยองแงกๆกะ โอเคให้มันกินหายให้มัน ขี้ฝุ่นเกาะหายไปสินะมันบ่ต้องได้แปรงเสื้อผ้าคือจังเสื้อผ้าเฮาไปเฮ็ดนาเนาะไปเฮ็ดนาเฮ็ดโทงจังซี่นะ มันก็โอเคมันบ่ยาก พากันกินข้าวเช้าไป มันสิ10 โมงแล้วเด้10 โมงเช้า ไว้ซักผ้าวันเสาร์มื้อนี้วันศุกร์ก็เลยซักผ้า มาให้พวกเจ้าเบิ่งอัน มันว่างนะพี่น้องอันเฮ็ดทำความสะอาดเฮ็ดหยังแล้วกินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวเช้าอิ่มแล้วก็ มานั่งซักผ้าให้พวกเจ้าเบิ่งตัวพี่น้องเอ้ย มาเพื่อสิมาซักผ้ากับข่อยก็มาเด้อจ้ามา ซอยกันสองไม้สองมือมันสิแล้วเร็วๆ นี่แหละ อยู่สิล่ะพี่น้องตามภาษา พี่บ้าพี่บอข่อย ซักง่ายซักผ้านี่บ่ซักยาก พลมักซักมือพี่น้องก็บ่มักลงเคียงคันเอาลงเคียงนี่สิเป็นผ้าปูที่นอนกับอันผ้าเช็ดเท้าหรืออันผ้าเช็ดโต๊ะสิแม่จ้านั่นล่ะเอาลงเคียง มันเสียผ้าที่ใส่ธรรมดาแบบจังซี่ก็ซักมือเอา เขาบ่มักเอาเสียผ้าแบบจังซี่แหมเนี่ยเอาลงเคียงเขาบ่มัก ข่อยซักมือเอา สบายพี่น้อง เฮ็ดอีหยังก็ซักไปเนาะเฮ็ดด้วยใจมันก็สบายบ่พี่น้องบ่บ่ต้องขี้คร้านอย่าไปขี้คร้านเด้อ เฮ็ดงานเฮ็ดให้เจ้าของอย่าไปขี้คร้านพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้เจ้าของสะอาดสะอ้าน มันน่ะสะอาดพี่น้อง ก็บ่มีหยังเว้าให้ฟังดอก บ่มีหยังเลยพี่น้อง จักสิเว้าอีหยังบ่มีแล้ว ซักผ้าให้เบิ่ง นี่ฝนบ่ตกมื้อนี้วันศุกร์ฝนบ่ตกจักองศาบ่ฮู้ จักองศาบ่ฮู้ ข้อยบ่ได้เบิ่งพยากรณ์อากาศมื้อนี้แต่ว่าฝนบ่ตก ตื่นยามมื้อเช้ามาก็เฮ็ดแต่งานเนาะลุกมาแต่6 โมงเช้าพุ่นเด้พี่น้องลุกมาแต่6 โมงเช้า6 โมงเช้าเฮ็ดกับข้าวให้อีหล่าไปโรงเรียน กินอีหยังไปโรงเรียนเนาะแล้วเราก็เช็ดบ้านกวาดบ้านถูบ้านเนาะ แล้วเราก็อาบน้ำอาบน้ำก็กินข้าวกินข้าวแล้วแล้วก็นี่เรามานั่งซักผ้านี่เราพี่น้องเอ้ย ซักผ้าแล้วแล้วบ่มีหยังเฮ็ดก็ เล่นเกมเล่นคอมเล่นอินเทอร์เน็ตก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเหลือตัวสุดท้ายแล้วก็ล้าง ไม่ยากพี่น้อง ยากจักหน่อย เห็นชัดบ่บ่ฮู้ บ่ฮู้ก็ตั้งกล้องจังไดก็ตั้งกล้องสูงบ่คันตั้งกล้องบ่สูงบ่ค่อยเห็นเพราะว่าอ่างมันเลิกไงข้อยก็เลยตั้งกล้องสูงให้พวกเจ้าอันอย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าข่อยเด้อข้อยก็เฮ็ดตามภาษาพี่บ้าพี่บอข่อยล่ะอัน อย่าว่าข่อย อย่าโตนข่อยไว้ เห็นบ่ ซักแล้วแล้วบัดนี้สิล้างเด้บัดนี้พี่น้องแมวเอาเพิ่นว่าอีกแล้ว ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยอีหลาผิดไปแล้ว หมอลำมาแล้ว เห็นบ่แล้วเราพี่น้องบัดนี้สิล้าง บ่ยากพี่น้องซักเสื้อผ้านี่เห็นบ่ เปิดน้ำอย่ารำคาญเด้อพี่น้อง มันแบบสบาย สบายไม่มีใครเชิญ ล้างแฟบออกก่อน ล้างแฟบออกจากอ่าง ที่เรา ขอยก็เฮ็ดตามภาษาบ้านๆข่อยเขาบ่ได้พิถีพิถันหยังพี่น้องเขาก็เฮ็ด แล้วแต่เชิญตามภาษา ตามโอ้ยแม่จ๋า ตามภาษาบ้านๆ บ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะ ล้างแฟบออกจากอ่างมันหมด ล้างเสื้อผ้ามันจังเกลี้ยง ม่วนเลยพี่น้องซักผ้า ขนาฮ้อนนี่ข่อยซักผ้าแล้วแล้วก็ลงจุ่มในอ่างเลยเด้ ซักผ้าแล้วแล้ว มันจะอาบน้ำแล้วมันฮ้อนเนาะซักผ้ามันฮ้อนลงจุ่มในอ่างเฉยพี่น้องแต่ว่าหนาวนี่ลงจุ่มในอ่างบ่ได้พี่น้องมันหนาว เปิดน้ำอุ่นเอาแต่ว่าบ่อยากลงจุ่มมันบ่คือหน้าฮ้อนเนาะ แต่หน้าฮ้อนนี่สุดยอด มัก หน้าหนาวนี่บ่ค่อยเล่นน้ำในอ่างปานใด ที่ล้างผ้าไป สุดยอดพี่น้องเอ้ยตามภาษาบ้านๆบ้านนอกนี่เด้บ้านนอกบ้านนา ข่อยนั่งจังซี่เจ้าก็จังสิถนัดอย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยก็บ่แม่นผู้ดีผู้ดอกหยังดอกข่อยก็เป็นอีสานบ้านนอกบ้านนาเนี่ยกินข้าวจ้ำปลาแดกนี่ล่ะ ข่อยนั่งซาแบบถนัดถนัดพี่น้องเนาะ บ่ยาก อย่าเพิ่มเปิดหนีเด้อพี่น้องอยู่เป็นหมู่ข่อยเด้ออยู่เป็นหมู่ข่อย ฮักข่อยไว้คือข่อยฮักพวกเจ้านี่ล่ะนี่ยังข่อยก็นำมาเสนอจ๊อกๆแก๊กๆคือว่าล่ะซุมื้อซุเว็น มื้อใดก็ได้ มื้อใดก็ได้สาววึง สาววึงมโนนตัดแหละ นั่นแดดออกเสียแล้ว ตากผ้าดีอยู่มื้อนี้ฝนบ่ตกแดดออก มื้ออื่นวันเสาร์ฝนก็สิบ่ตกคือเก่า มื้ออื่นวันเสาร์ฝนก็สิบ่ตก แดดออกซะแล้วคือเก่า อันดีสำหรับตากเสื้อผ้า ขนาดหนาวเอาใส่ตู้อบเอาพี่น้อง หน้าหนาวซักแล้วเอาใส่ตู้อบเอา บ่ยาก สบาย ใส่ตู้อบนี่สบายแต่ว่าหน้าร้อนหน้าร้อนหน้าที่บ่ทันได้หนาวปานใดหน้าที่บ่ทันได้หนาวเนาะเป็นหน้าฤดูใบไม้ผลิเนาะ ก็บ่ทันได้หนาว ฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วง มันก็โอเคไงอากาศกำลังเหมาะๆกำลังดีๆ พ่อใหญ่ก็ว่าข่อยเด้ เขาได้ไปซักมือเฮ็ดหยังเสียผ้า ก็ลงเคียงนั่นเขามันจังบ่ได้เมียเพิ่นว่าเป็นห่วงเมีย อัน ข่อยก็ว่าข่อยมักซักมือเฒ่าซะเนาะอย่าว่าข่อยเถาะ ข่อยซักมือข่อยสบายใจมันสะอาดดีซะเนาะ ซักมือข่อยสบายใจ ลงเคียงมันก็สะอาดคือเก่าแต่ว่าข่อยบ่มัก ปานใด ข่อยก็เปิดน้ำอันนี้ ล้างสองน้ำพี่น้องอันล้างสองน้ำล้างบ่หลาย ถ้าน้ำมันเป็นฟองมันก็สิหายไป เปิดน้ำอุ่นได้ซักค่ะเปิดน้ำเย็นมาได้มันเย็น เย็นเย็นเปิดน้ำเย็นเปิดน้ำอุ่นเอา บ่ร้อนบ่หนาวบ่เย็นนะอุ่นๆบ่ สุดยอด บ้านเด็กน้อยเนาะ เล่นน้ำลูกหลายว่าไปด้วย สมัยก่อนนั่นซักผ้าไปหน้าเนาะซักเยิน น้ำไหลให้หน้าน้ำหยังเนาะหน้าฝนตกเนาะซักน้ำสางเนาะม่วนดี ม่วนกับพี่น้องม่วนม่วน ม้วน น้ำมันจะอุ่นขึ้นมาสิ ต่อไป อ่างนี่มันเป็นอ่างอ่ะ นี่ก็อะไรเขาเอิ้นสปาบาร์นะสปาป่ะ มันบอกที่เวลาเขาเปิดอะมันดังแล้วเขาลงมาจุ่มหนีบ้างสิมีหมองกดกระดำปุ๊บปั๊บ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 ปั๊บเป็นฟองโอ้ คือคล้ายๆเขานวดไปน้ำนะพี่น้อง มันดี ต้อง ยากเลยซักผ้าสะอาดเนาะ สะอาดสะอาดน้ำใสติ้งนิ่งระบาดนี่ น้ำแคบออก น้ำซ้อน เปิดไว้ หนวกหูบ่ จะเพิ่มจมมันหนวกหูเด้อพี่น้อง เพิ่มจมเพิ่มจม ปิดก่อน ปิดละ ล้างทีละชิ้นทีละตัว ให้มันสะอาด ไอ้ หน้าหนาวมาเวลาไปอาบน้ำให้หมาเด้หน้าหนาวมาอาบอยู่อ่างนี่เด้พี่น้องเปิดน้ำอุ่นให้มันแล้วก็เอาไอ้น้ำยาที่ว่าล้างที่อาบน้ำให้หมาแม่มันก็มายืนเจ้าก้อนนี่เขาก็อาบให้มันดีดีมันจะควบมันบ่ ดิ้นบ่ท่วงมันบ่จมบ่หยังมันละมักพี่น้องเอ้ยหมาข่อยมักอาบน้ำอาบให้อาทิตย์ละเที่ย คันนาฮ้อนหรือช่วงนี้ข่อยสิอาบให้ข้างนอกเพราะว่ามันบ่ค่อยหนาวไง คันนาหนาวข่อยเอามันมาอาบนี่อาทิตย์ละเที่ย มันจังบ่เหม็นพี่น้องเป็นจังซั่น มีหมาตัวเดียวก็ดูแลให้มันดีๆเนาะเลี้ยงไว้เป็นหมู่เป็นพวกคือว่าน่ะ หมาก็มีจิตใจเด้อพี่น้องจิตใจดีดีหมา มันฮักเฮามันรู้จักความ รู้จักความ แฟนคลับผู้ลางคนก็อย่าว่าข่อยเด้อจ้ะผู้ลางคนก็สิว่าโอ้ยแม่ใหญ่แหมแม่ใหญ่พี่บ้านนำเสนอหยังอย่าว่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าข่อยนำเสนอให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อข่อยมีหยังเฮ็ด แต่นำเสนอไปติ๊กๆจอกๆนั่นน่ะเนาะอัน พี่น้องกันเนาะพี่น้องกันเป็นญาติสีพี่น้องกันมีหยังก็ค่อยๆเว้าค่อยๆจากันอย่าไปว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังค่อยๆเว้าค่อยๆจากันเว้ากันม่วนๆ เห็นบ่ โอ้ยก็ใกล้สิแล้วแล้ว เปิดน้ำนี่ถิ่มแล้วล้างอีกน้ำหนึ่ง ล้างเทีละน้อยๆพี่น้องมันจังเกลี้ยง มันจังเกลี้ยงอันแฟบมันจังเกลี้ยง แต่ล้างแฟบบ่เกลี้ยงมันคันเลยพี่น้อง มันคันแฟบ เนาะ สุดยอด เลิศสะแมนแตนยามใดก็ได้ แดดเริ่มออกแล้วแดดออกซะแล้ว ออกซะแล้ว